สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนักข่าวอินดี้นะครับวันนี้เราก็จะมาขยี้ Google กันอีกแล้วนะครับเราจะมาดูกันครับว่าเอ๊ะมาหาอะไรกันดีนะ เราจะมาดู ไอ จี คุณลิซ่ากันดีกว่านะครับซึ่งมีผู้ติดตามสิบสามเฮ้ย สิบสี่ล้านแล้วเหรอตอนนั้นผมทำคลิป สิบสามล้านอยู่เลยเนี่ยเนี่ยลองดูคลิปตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เครื่องหมายตกใจเนี่ยอืม ขึ้นเร็วมากเลยนะครับ เอาละครับผมก็จะพามาดูตรงนี้ครับนี่ ท่านผู้ชมครับเห็นอะไรนี่ไหม ลงวันเดียวแต่คนกดไลค์ เกือบสามล้านครับผม โอ้ยขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ดูสิครับ โพสต์นี้ฮะ เราลองมาดูโพสต์อื่นไหม โอ้ยดูดิ สองล้านขึ้นสองล้านขึ้นเลยเหรอ ถึงว่าแหละครับเธอเป็นคนไทยที่ดังระดับโลกอะครับ คุณดูสิ อือหือ รูปเดียวอะ อืมอ่ะมาดูรูปนี้กันครับก็จะเป็นคุณลิซ่านะครับที่ถ่ายโดยกล้องฟิล์มนะครับซึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้นะฮะเขาฮิตกล้องฟิล์มกันอืมที่จะบอกนะเพราะว่าเห็นคุณยาย่าเออคุณยาย่าที่ไปเที่ยวกับณเดชน์นะครับ ก็ถ่ายกล้องฟิล์มเหมือนกันนะฮะอืมนี่ฮะ นี่ก็น่าจะเป็นเพื่อนของเธอนะครับ นี่ นี่น่าจะเป็นฝีมือของคุณลิซ่าถ่ายเองเลยนะครับเนี่ย นี่ อันนี้นี่นี่ก็น่าจะเป็นคุณลิซ่าถ่ายนะครับ อืมนี่มีชื่อภาษาไทยตรงนี้ด้วยครับเห็นไหมฮะ อืมอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกครับภาษาอะไรสักอย่างข้างหลังอะครับอืม สุดยอดเลยครับ นี่มาดูรูปนี้กันบ้าง นี่ สุดยอดเลยเนาะเพื่อนๆเนาะใครที่เป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับคุณลิซ่านะครับ กดไลค์คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นแสดงตัวเออแสดงตัวเฮ้ยเฮ้ยเรา เอฟ ซี ตัวยงนะอะไรอย่างเงี้ยอืม นั่นนะครับ อืมสุดยอดเลยครับผม อืมดูสิครับดู สองล้านทุกรูปเลยเหรอเพื่อนๆ อืมผมก็ไม่เคยมาอัปเดตเลยนะครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาอุ้ยรูปนี้สามล้านเพื่อนๆเออดูดิ สามล้านอ่ะดูดิ โอ้โห โอเคครับเพื่อนๆแล้วถ้ายังไงเนี่ยผมจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนึงนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณข้อมูลจาก ไอ จี คุณลิซ่านะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับตัวยงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์แสดงตัวกันด้วยนะครับถ้ายังไงก็เจอกันในการอัปเดตดารากันคนอื่นกันต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ